สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เป็นเรื่อง จุลพันธ์เพื่อไทยยัน ขอไม่แสดงตนในองค์ประชุม บีบประยุทธ์ยุบสภา เพื่อไทยยืนยันมติพรรคขอไม่แสดงตนในองค์ประชุม เป็นการเร่งให้บิ๊กตู่ยุบสภา เพราะรัฐบาลไม่อาจคุมเสียงข้างมากในสภาได้ ลั่นอยากเลือกตั้งนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความทางทวิตเตอร์ ชี้แจงกรณีถูกตั้งคำถามเรื่องพรรคเพื่อไทยไม่แสดงองค์ประชุมในการพิจารณารายงานกฎหมายสำคัญ เช่นการพิจารณากฎหมายสุราก้าวหน้า หรือกรณีร่างพรบบำนาญแห่งชาตินายจุลพันธ์ระบุว่าเรื่องสภาล่มสองครั้งในวีคนี้หลายคนสับสนว่าเหตุใดเพื่อไทยจึงไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมแตกต่างจากก้าวไกลที่อยู่เป็นองค์ประชุมขอชี้แจงดังนี้ครับ หนึ่ง เหตุผลง่ายๆคือเป้าหมายหลักของพรรคเพื่อไทยคือการยุติการสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและการที่สภาล่มเป็นสัญญาณชี้ว่ารัฐบาลไม่อาจคุมเสียงข้างมากในสภาได้จะเป็นตัวเร่งให้ยุบสภาเร็วขึ้นเหมือนที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์วันนี้ว่าถ้าไม่อยากเลือกตั้งสภาต้องไม่ล่มยืนยันครับพรรคเพื่อไทยอยากเลือกตั้งคืนอำนาจให้ประชาชนสอง เรื่องพรบสุราจริงๆคือพรบสรรพสามิตเสนอโดยสสเท่าพิภพมติพรรคเพื่อไทยคือแสดงตนและเห็นชอบกับพรบแต่มติที่ไม่ร่วมแสดงตนคือญัตติของรัฐบาลที่ว่าจะขอส่งพรบให้รัฐบาลไปพิจารณาสองเดือนเพราะเป็นแค่เกมเตะถ่วงของรัฐบาลเท่านั้นและจะเสียเวลาประมาณสี่เดือนเป็นอย่างต่ำสองเดือนครม.อีกหนึ่งเดือนปิดสมัยประชุมและอีกหนึ่งเดือนกลับมาต่อคิวตามวาระสภาเมื่อกลับมายังสภาทุกฝ่ายก็ทราบอยู่แล้วว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีทางผ่านกฎหมายจากสสฝ่ายค้านเด็ดขาดสุดท้ายก็ตกแต่เข้าใจทุกฝ่ายว่าทางผู้เสนอย่อมประสงค์จะนำเสนอและฝากความคิดไว้ในสังคมแต่เมื่อไม่อาจเล็งผลเลิศเพื่อไทยเลือกให้สภาล่มเอาให้พลเอกประยุทธ์ไปไวๆดีกว่า สาม วันนี้สดสดร้อนๆสภาล่มก่อนรายงานเรื่องบำนาญข้อเท็จจริงคือมีอีกเรื่องรายงานก่อนจะถึงบำนาญและรายงานเหล่านี้เป็นรายงานจากกมธ.ศึกษามาเสนอสภาพรรคเพื่อไทยมีมติรับรายงานเรื่องบำนาญถ้วนหน้านี้ครับแต่รายงานนี้ไม่ใช่การแก้กฎหมายไม่มีผลบังคับใช้การไปบิดเบือนว่ารายงานนี้จะทำให้เกิดบำนาญจริงเป็นเรื่องเท็จเมื่อสภามีมติรับรายงานจะต้องลงมติต่อว่าจะให้ส่งข้อสังเกตให้รัฐบาลหรือไม่แต่การส่งข้อสังเกตไม่มีผลทางบังคับต่อรัฐบาลจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ดีไม่ดีไม่ได้อ่าน สภาส่งเรื่องแบบนี้ไปรัฐบาลหลายครั้ง ไม่เห็นพลเอกประยุทธ์เอาไปทำสักเรื่อง สุดท้ายขอบพระคุณคำติชม แต่เมื่อมีมติจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อไทยยืนยันเดินตามมติ และไม่ขอเป็นองค์ประชุมให้พลเอกประยุทธ์ยืดอายุอีกต่อไป สสอย่างผมยอมตกงานให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ เอาพลเอกประยุทธ์ออกไปครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ